สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับช่วงของ Blues Today ครับ ในทุกเช้าผมจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะฮะ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งของแรนส์นะครับว่าเขาเป็นใครนะฮะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับช่วงนี้นี่เดินทางไปต่างจังหวัดถ้ามีอาการเหนื่อยล้าก็แนะนำเลยครับเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วันครับหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ย้ำสำหรับใครที่อยากจะไปดูพรีเมียร์ลีกติดขอบสนามครับเราจะพาไปชม2เกมครับเป็นเชลซีกับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันรวมไปถึงทัวร์ที่สนามแอนฟิลด์ด้วยนะครับ ที่สำคัญพิเศษครับ ซื้อของที่เมกะสโตร์เชลซีลดถึง 20% นะครับจองด่วนครับราคาเพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ 065 158 5165 นะครับ ไปดูข่าวที่น่าสนใจครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าสโมสรเชลซีแถลงด้วยตนเองว่าพวกเขาเนี่ยตกลงจ่ายเงินค่าปรับที่ 8.6 ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ 10 ล้านยูโรเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาพอใจมากที่เรื่องนี้จบสิ้นเรียบร้อยดีและพร้อมจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับยูฟ่าในอนาคตนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันครับ อดีตนักเตะชื่อดังของอาร์เซนอลที่ออกมาพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันครับเขาบอกว่าผมได้รับความประหลาดใจอย่างมากกับนิโคลัสแจ็กสันจนถึงตอนนี้ผมรู้ว่านั่นเป็นเพียงการ pre-season ก่อนฤดูกาลครับแต่สิ่งที่ผมเห็นก็เพียงพอแล้วครับนิโคลัสเป็นนักเตะที่ชอบความท้าทายและผมอยากจะพูดว่าเขาจะทำให้คนตกใจในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนเขาดูเหมือนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขามีชีวิตชีวาครับแล้วก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ต้องการได้เสมอนิโคลัสสามารถทำประตูและช่วยทีมทำประตูได้ด้วย ในช่วง pre-season ก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นเขาเล่นได้อย่างเข้าขากับมูดริกและทั้งคู่จะทำให้ทุกคนประทับใจนะครับอันนี้เป็นคำชมจากทางพอลเมอร์สันนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ นิซาคินเซล่ารายงานบอกว่าการแถลงข่าวของโปเชติโน่ก่อนเกมกับฟูแล่มเนี่ยถูกยกเลิกไปที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากสภาพอากาศย่ำแย่โดยพายุฝนที่ตกหนักทำให้รถบัสของเชลซีเดินทางได้ล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ ขณะที่ข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมเมื่อวานนี้ถือว่างงกันมากฮะแฟนเชลซีงงมันไก่ตาแตกเลยเพราะว่ามี here we go ครับในการบรรลุข้อตกลงกับ ทางสโมสรแรนส์ครับทีมดังในฝรั่งเศส โดยที่เชลซีคว้าตัวเลสลี่อูโกชุกวูครับกองกลางดาวรุ่งจากแรนส์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 27 ล้านยูโรครับประมาณ 23 ล้านปอนด์นะครับโดยจะมีการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาระยะยาวในเร็วๆนี้นะครับซึ่ง The Athletic ก็รายงานเป็น breaking news เช่นกันนะฮะว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเลสลี่อูโกชุกวูครับกองกลางของทีมแรนส์ครับมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 23.5 ล้านปอนด์โดยจะมีการตรวจร่างกายภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็ขณะที่ เลสลี่นะฮะออกมาให้สัมภาษณ์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยพูดถึงเชลซีครับเขาบอกว่าผมไปที่เชลซีในปี 2020 ในฟุตบอล UCL ครับโดยไปเล่นกับทีมแรนส์และตอนได้เห็นสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยแล้วก็เห็นสนามนี้บนทีวีเนี่ยพอได้มาเยือนตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว้าวมากๆนะครับ ขณะเดียวกันครับทาง RMC Sport เนี่ยสื่อชื่อดังก็บอกว่าเชลซีอยากจะปล่อย ทางอูโกชุกวูให้กับสตาร์บุกยืมตัวหลังจากเซ็นสัญญากับนักเตะนะครับ ซึ่งนิซาคินเซล่าเนี่ยก็มองคนละแบบครับเขาบอกในขั้นตอนตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนครับว่าอูโกชุกวูเนี่ยจะถูกยืมตัวไปสตาร์บุกหรือไม่หลังจากเซ็นสัญญากับแรนนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะให้โปเชติโนพิจารณาว่าจะเก็บไว้ใช้งานหรือว่าจะปล่อยไปที่สตาร์บุกนะครับ ขณะที่เลอกิฟส์เนี่ยรายงานว่าทางเนมันยามาติสหรือว่าเจเมบากายโกอดีตเด็กเก่าของเชลซีเนี่ยน่าจะเข้ามาแทนที่อูโกชุกวูที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับก็อาจจะมาติชหรือบากาโยโกไปเล่นกับทีมแรนส์แทนนะครับ ซึ่งมีสถิติที่น่าสนใจครับรายงานว่าเอ๊ะทำไมเชลซีถึงซื้อเจ้าหนูรายนี้มาร่วมทีมเขาบอกว่าอูโกชุกวูเนี่ยนะมีสถิติเข้าปะทะสำเร็จมากกว่า 25 ครั้งนะครับสกัดบอลสำเร็จ 29 ครั้งบล็อกบอลถึง 30 ครั้งแล้วก็เอาบอลกลับมาครองได้ 15 ครั้งจากการออกสตาร์ทเพียง 20 เกมในช่วงเวลานั้นเลสลี่ลงเล่นเป็นตัวตัดเกมในตำแหน่งกองกลางนะครับ นี่เป็นสถิติของเลสลี่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถือว่าสถิติโหดใช้ได้ครับกับในวัย 19 ปีนะฮะ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยก็มั่นใจว่าจะรั้งตัวไมเคิลโอลิเซ่เอาไว้กับทีมได้อย่างแน่นอนครับแม้ว่าจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่35ล้านปอนด์และมีเชลซีกับแมนซิตี้ที่พร้อมดึงนักเตะไปร่วมทีมนะครับ ขณะที่อาร์สครับสื่อชื่อดังจากสเปนรายงานข่าวสุดช็อกครับบอกว่ามีความเป็นไปได้ครับที่เอดานาซาจะแขวนสตั๊ดเลิกเล่น ฟุตบอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วก็ยังไม่มีทีมนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการเจรจากับเซาท์แฮมป์ตันเพื่อซื้อโรเมโอลาเวียครับหลังจากข้อเสนอแรกที่34ล้านปอนด์บวก add-on อีก4ล้านเนี่ยโดนปฏิเสธไปแล้วซึ่งเชลซีเนี่ย ก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของลาเวียตรงนี้อยู่นะครับ ขณะที่มีรายงานครับจากทางเบนจาคอบบอกว่ามาริโซ โปเชติโน่เนี่ยชื่นชอบในตัวของคอนอร์ กาลาเกอร์ครับแล้วก็ประทับใจในตัวนักเตะอย่างมากแต่บอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยครับและพร้อมที่จะขายกาลาเกอร์ในราคาที่เหมาะสมนะครับ ขณะเดียวกันครับเบนจาคอบก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยนะฮะใจค่อนข้างจะใจร้อนเล็กน้อยครับและก็เชื่อว่ามอยเซสไคเซโดเนี่ยควรจะขายในราคา80ล้านปอนด์หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็มีรายงานจากเลอปาริเซียงบอกว่าทางเลสลี่อูโกชุกวูเนี่ยได้ตรวจร่างกายผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เตรียมจะย้ายมาอยู่กับ เชลซีด้วยค่าตัวประมาณ30ล้านยูโรนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับเจ้าหนูรายนี้นะฮะนะอีเคชุกวูนะครับมาแน่ครับแต่อยู่ด้วยว่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงหรือว่านะฮะหรือว่าเป็นตัวสำรองหรือว่าสุดท้ายจะถูกสตาร์บุกยืมตัวไปนะครับขณะที่ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ครับก็มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาในการคว้าตัวรัสมุสฮอยลุนมาได้แล้วนะครับด้วยค่าตัว72ล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นรายงานจาก BBC นะครับก็จบที่72ล้านนะครับโดยที่รัสมุสฮอยลุนเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับบอร์นมัธนะครับขณะที่ฝั่งของอตาลันตาเนี่ยก็เซ็นสัญญากับกองหน้าของ อัลเมเรียมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้เนี่ยจบแน่นอนครับที่72ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าแมนยูนี่กล้าทุ่มแล้วก็เอริกเทนฮากคงมองเห็นในฝีมือของนักเตะรายนี้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today ครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับการที่เชลซีเนี่ยไปเซ็นสัญญากับเลสลี่ชื่อแกก็อ่านยากเหลือเกินนะครับแล้วก็สุดท้ายดีลของไคเซโดไม่รู้จะจบยังไงแต่ว่าได้เจ้าหนูรายนี้มาเสริมทัพนะครับก็ใครมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ